รู้ รัก ภาษาไทย โดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา และกรมประชาสัมพันธ์
วันนี้เสนอคำว่าสุขภาพและสุขภาวะ คำว่าสุขภาพเขียนสอเสือสระอุขอไข่พอสำเภาสระอาพอพาน เป็นคำที่คิดขึ้นเพื่อใช้แทนคำภาษาอังกฤษว่า help หมายถึงภาวะที่ร่างกายและจิตใจอยู่ในสภาพดี ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย หากเน้นสุขภาพของจิตใจมักใช้ว่าสุขภาพจิต เช่น เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี รู้จักปล่อยวางและยอมรับความจริง จึงมีสุขภาพจิตดีตลอด ส่วนคำว่าสุขภาวะ เขียนสอเสือสระอุ ขอไข่พอสำเภาสระอาวอแหวนสระอะ เป็นคำที่คิดขึ้นเพื่อใช้แทนคำภาษาอังกฤษว่า wellness และ well-being คำว่าสุขภาวะมีความหมายกว้างกว่าคำว่าสุขภาพ นอกจากหมายถึงภาวะที่ร่างกายและจิตใจมีสุขภาพดีแล้ว ยังรวมถึงภาวะที่มีการศึกษา มีปัญญา มีฐานะทางเศรษฐกิจที่มั่นคง อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี มีความปลอดภัย
ผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทย สอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ เอส ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช